ท่านครับหลังจาก ลงพื้นที่ในเขตหนึ่งนครราชสีมาแล้วได้รับเสียงตอบรับยังไงบ้างครับท่าน
ก็ไปทุกที่นะครับก็ พี่น้องประชาชนก็ตื่นตัวสำหรับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะ
ทีมผม
คือ ทุกคนเนี่ยอยากจะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ ผู้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะมากกว่าทุกๆปี นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ว่าแต่เราจากการสัมผัสกับพี่น้องประชาชนแล้ว ทุกคนตื่นตัวทางด้านการเมืองกันเยอะ นะครับแล้วก็จากที่เราสัมผัสแล้วเนี่ย ทุกคนก็ให้การตอบรับ ชาติพัฒนากล้าก็เป็นอย่างดี นะครับทุกที่ก็ ก็อยากเห็นเศรษฐกิจดีขึ้น นะครับเพราะว่าจากสถานการณ์โควิดผ่านมาสามปีเนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีทุกคนก็อยากจะเห็นเศรษฐกิจที่ดีๆแล้วก็อยากจะเห็นเศรษฐกิจ ประเทศเศรษฐกิจในอีสานโดยเฉพาะในโคราชซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่รองจากแค่กรุงเทพมหานครก็อยากให้ดี ดูจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาเล่นน้ำสงกรานต์ในวันเป็นแสนคนในเมือง จากทั่วสามสิบสองอำเภอ นะครับก็มากันเยอะแยะฉะนั้นเราเห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนมาแล้วเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ฉะนั้นพวกเขาคาดหวังว่าหลังจากนี้เศรษฐกิจประเทศชาติจะดี
ชาติพัฒนากล้ามีอะไรดีๆแบบเข้าใจง่ายๆที่จะบอกประชาชนสักสองสามข้อ
ง่ายๆที่บอกประชาชนเลยก็คือว่าวันนี้เราต้องทำยังไงให้ค่าครองชีพ ของพี่น้องประชาชนลดลง นะก็คืองานดีมีเงินของไม่แพง งานของไม่แพงทำไงก็อย่างแรกน้ำมันต้องลง นะครับน้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการ ค้าขายทุกอย่างนะครับ งานดีมีเงินของไม่แพงแน่นอนครับวันนี้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการ ลดต้นทุนการผลิตก็คือน้ำมัน นะครับอย่างอื่นก็ตามมาเรื่องภาษี จาก สองหมื่นห้าพัน แล้วกลายเป็น สี่หมื่น ครับสำหรับผู้สูงอายุก็ซ่อมบ้านหลังละ ห้าหมื่น นะครับกองทุนสำหรับการศึกษาเด็กนักเรียนประมาณ สามหมื่น ล้าน นะครับก็มีอีกหลายๆอย่างและโดยเฉพาะในโคราชเราก็ใช้นโยบายเรื่องโคราชโนมิกในการที่ใช้อีสานเป็นระเบียงเศรษฐกิจ นะครับโคราช น้ำต้องไม่ท่วม น้ำต้องไม่แล้งนะครับถึงเวลาที่เราบูรณาการเรื่องน้ำใหม่ ทั้งโคราชแล้วนะครับการที่จะทำไงให้ โคราชเราเป็นเมืองการท่องเที่ยวระดับอินเตอร์นะครับจริงๆเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระดับ มรดกโลกอยู่ตั้งหลายแห่ง นะครับแล้วก็อาหารการกินในโคราชเราไม่ว่าจะ ผัดหมี่โคราชนะครับเนื้อวากิวโคราช ครับเศรษฐกิจทุกอย่างในโคราชถือว่าต้นๆอยู่แล้วรอการผลักดัน ให้เจริญเติบโตขึ้นนั่นเอง
จุดยืนชาติพัฒนากล้าหลังเลือกตั้งนี้เรา ได้ตกลงกับพรรคไหนยังไงหรือยังครับท่าน
ยังครับผมว่ายังไกลเกินไปและอย่างหนึ่งชาติพัฒนากล้าเนี่ยเราทำงานได้กับ ทุกพรรคอยู่แล้วนะครับเราอยู่ใครเราไม่เคยมีปัญหา เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันยังตัวเลขมันยังไม่ชัดเจนต้องให้รอหลังเลือกตั้ง
ที่เราจะเดินหาเสียงในห้างสรรพสินค้าเป็นยังไงครับ
ครับ ดีฮะพี่น้องประชาชนดูเลยครับวันนี้แสดงว่าเศรษฐกิจในเมืองโคราชเริ่มดีขึ้นนะครับดูจากพี่น้องประชาชนมากันค่อนข้างเยอะ แล้วทุกคนก็มีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็เราก็ดีใจนะที่เห็นพี่น้องประชาชนได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ
แต่เรื่องการซื้อเสียงกันเรื่องของการซื้อเสียงเรามองตรงนี้อย่างไรกกตควรจะต้องทำยังไงคือรูปแบบ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ต้องฝากทุกอย่างไว้กับกกตนะครับซึ่งเป็น เป็นผู้ที่รักษากฎเรื่องนี้ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะรักษากฎคือหนึ่งต้องไปสอดส่องดูว่าผู้สมัครท่านใดมีพฤติกรรมในการแจกจ่ายเงิน นะครับอันเนี้ยก็ต้องฝากไปถึงกกตว่าต้องต้องต้องควบคุมเรื่องกฎเรื่องนี้ให้ได้ โอเคนะ